ฝากกดไลค์กดซับสไครป์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ้านหลังที่สองของเราตัวเกียวนะคะนี่นะคะเ,คนะเราจะมาชมบ้านน้องโตโเกียวกับนาริตะนะคะหลังที่สองจ้าอยู่ติดชายทะเลวาัดซาัอิริที่หน่อผีผีทะเลอิริคลองแอคล่วู้เอาไปล่องค้ากับเจมินอันบัเบิองไว้บ้านอันบ้านอันนะเออห่างทะเลร้อยห้าสิบเมตรคนละหละังเจมินบ่ข้าวกับฝายอย่าล่องเนาะเจ้าฝอยอย่าล่องเจนบอกก่องว่าอย่างค่ะมากับคุณแม่นะครคะน้นเลน เพื่แม่ขับรถพามานะคะนอนอาบแดดนเวดูชีเกียวแอลไปาพัแอลไหัวังแ่น่ะตัวย่สาแอลจะพลัย่ลัยตี้ยคยนี่่นิตาทะเลนุะเลค่ะนิตานิตาตานิตานตาดูลูกดูดเขาเล่นน้ำลูกด่เห็นยังเจ้าลิตาลิตาลูกขึ้นมาแน่ลูกข้ยแล้วเขี้แล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว วีตาดีใจไหมคะโอ้โเยอ่ตกใจเสียงพี่ว่ะคือทะเลอินเดียจอมอะไรจ้ามูจอมเขาตกใจกลางเมืองอยู่เลยนี่ผาจอมเทียนเลยะนี่ผาจอมเทียนทะเลเขาจอดกับมืองกูซาเลินเจนี่ละ โอเคมาฟังอันดีจิตตาอยู่นี่แหละนี่เดินลายดีใจคุณผู้ชมลายดีจิ้มบ้องจิ้มบ้องถิ่ทะเลชุดว่ายนองว่ายน้ำเต็มอยู่เนี่ยใหญ่เออช่วยว่ายน้ำไหมคะไม่บอกนี่โอ้ว่าเป็นผีเกียวยังไม่ถึงลูกยังไม่ถึงลูกนี่มาเขียวเขาพี่วลาขายวันนี้เริ่มขึ้นโอ้พี่น้อง เอคอยขีดแตกใส่สมอะไรนะลูกลุงเพียนอยู่บ้านลุงเพนไม่ได้มาค่ะลุงจะมาวันหลังค่ะลูกนี่ตาพาลุงมาไหนนะลุงเฝ้าบ้านค่ะจัดการทางด้านแม่หลังลุงเฝ้าบ้านค่ะว้าลุงเฝ้าบ้านค่ะลุงซ่อบ้านค่ะลูกยังไงยังไงยังอยู่บ้านลูก ทำใหลุงแมวมาลุงมาลุงเข้าบ้านเขาหรือเขาจะมีจอนทองน้ำเท่านั้นใช่ไหมท่ถึงลุงไหนก็อยู่กับคุณดูุงผู้ชายไม่ไปหรอผู้ชายม่แต่ผู้หญิงมาค่ะลูกผู้ชายไม่มาค่ะแล้วพี่สกายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอน้องเอาน้องก็เกี่ยวกับผู้ชายน้องก็เกี่ยวไม่ได้ไปนะค่ะ บัวตะเกาว่าตะเกาป่าแล้วก็เอามาเดี๋ยวนี้แล้วตะเกาเอามาบ่อนี๋เปลี่ยนเนาคือว่ามาทำด้านหลังนี้มันถึงแล้วนะคะบ้านหลังที่สองของน้องโกเกียนาลิตะนะคะของคุณแม่แพีวพาค่ะ กวงไปใช่อันนี้ซาลาไม้นำยี่เปื้อนไปเลยเือความหมดเลือก่ดไ้นี่าเพื่อเดินเซาไม่นำเลือกความได้เลยบ้านเรียวกะง่ำเหรอบ้านเลียวกง่ำเหรอะ 哦，那嗯，再来干什么？你看，白 <noise> 头，这个烫的不？老吧。 น้องบิ่งตัวเกียวตัวเกียวเด้ยสวดไหมขี่แตกใส่สวดเดี๋ยวออกหม้เลยออกสวดไหมใส่ได้บว่าล่ะไ้พอดีพอดีเลยพอดีหล่อเลยครับบปากแงนี่ได้กับเาี่พูเลเอใส่สวดให้บอกรอนึ

พงบอล้เตวเี่ยะเี้ยไปาเ้ยเจอก้นปอนด้วยเออมาเบิ้งบ้านกับวัเดีเบิ้งดพี่น้องตเกียวดเบิ้งหอบ้าน้าหอาเห็นอบ้านเลยอมอจกกล้องเลยครับผมอยงจ้าจ้